มา ล่องแขนหัก เอ้ยเอื้อ เฮ้ยเฮ้ยมึงออกไปดิ โอ้คนฉลาดเขาจะ ชูเนี่ยมีขวานเก่าจาก เก้าเก้ากันเอาดิเอาเอาดิเอาดิ อือ กูมีขวานเก่าทำไมทำไมฮะอือ กูมีขวานเก่ามีขวานเก่า อ้าวอะไรของมึงอะ ตายซะมึงไปเอง อือ จับ เจ็บแล้ว เกือบเกือบเออ โอ้โห ตายสองคนเลย ไม่น่าใครว่า อืม อืมอืมอุ้ย ไปป้าลีหาแล้วเมื่อกี้ แทนแทนแทนเอาหยิบผิดมือแทนแทนแทนมาแล้ว เฮ้ยกูซื้อมา350เลยนะไม่เสียเปล่าดีกว่าอือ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  เอาไม่ตาย เจ๊เอาปืนมาปืนมา เอา ยิงยิงกับหลังเลย เราจานมากขนาดนั้นมันจะไม่ได้ เลือดถึงนี่ไง สุดสองห้าเลย เรียบร้อยแตก โอ้ยเหลือแต่นั่งก็ยิงยิงทิ้งยิงทิ้งยิงทิ้ง ยิงทิ้งยิงทิ้ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  แปะเฮ้ยแปะมึงดิทำเพื่อนกูเหรอจะทำเพื่อนกูเหรอ เอะเอะเอะ แปะ แปะ ไปดิ อ่ะ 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 เฮ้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  กูจะเอามึงไปอยู่ด้วยให้ขโมยคนนะ เออ จะแม่งจะแม่งจะแม่ง เอะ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  เฮ้ยโผล่มาไหนเนี่ย เอ้ยอะไรของเนี่ย ทำอะไรเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ชิปชิป เอาละ ทุกคน แต่
ดี
เปิดร่างสองแหละ อะไรของมึงอีกเนี่ยโอ้ยบนล่างเนี่ย พอดีกูก็กะแบบนี้แล้วกูกะแบบนี้แล้ว และเดี๋ยวนะ ถ้า กูจัดการมันได้กูจะออกยังไง อ๋อจริงด้วย ผ่าไปเลยไปด้วยเลย เอามาจิ๋วว่าจริงเลยต้อง ไปเข้าลูกนัดอะ ไปเข้าเลือดสาดไอ้ ตายซะมึงอะ ว้า ว้ามันก็ดีว้า ว้า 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 ว้า
อเมซอนคิวที่
เฮ้ย ว้า อ่ะเฮ้ยมันแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง มาแม่ ปัง
ดีดี
ว้า ว้า ว้ากระตุกจัด กูไม่เป็นไร ฮะ ใช่ จับมือตายแล้ว ดูอย่างนี้ดิหัวขาดเลย หัวหายด้วย เอาจริงๆนะ ปัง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  ไปแทงอ่ะไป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  แตกแตกไปแตกแตกเอื้อโดนตัวเองเฉย เขาเรียกว่าตัวเอง ไม่สนแล้ว
อเมซอนคิวที่
โอ้ย
1
กูลืมยึดปิด
ค่ะ
แตกหมดไหม
อเมซอนคิวที่
ไม่รู้แต่ที่รู้ๆก็คือว้าแตกหนึ่ง
1 2 ค่ะ
มันจะสามหายเลย ว้า แตกสอง จบ